ครับเอ่อสวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะ ขอนำเสนอพระ สมเด็จวัดระฆัง อีกเนื้อหนึ่งนะครับ ผมขอเรียกว่าเป็นพระหลากเนื้อ ในองค์เดียวกัน สไตล์พระเนื้อครูดูง่ายนะครับ คือมีเนื้อหลากหลายมาก แต่ละจุดนี่เนื้อไม่ซ้ำกันเลยมีทุกแบบอยู่ในองค์เดียวกันนะครับ ลักษณะอย่างนี้ ถือว่าเป็นลักษณะที่ คนที่ทำพระเลียนแบบเนี่ยคงไม่อยากจะทำเท่าไหร่นะครับเพราะว่า มันหลากหลายเหลือเกินฮะแต่ละจุดไม่ซ้ำกันเลยนะฮะแก่ปูนดิบก็มีแก่น้ำมันก็มีแก่ปูนสุกก็มีนะครับ หลากหลาย อยู่ในองค์เดียวกันแต่ละจุดไม่ซ้ำกันเลยนะครับลักษณะอย่างนี้ครับ เป็นลักษณะที่ถือว่า ถ้าเขาไม่ทำ ก็คือว่าถ้ามีลักษณะนี้ก็ดูง่ายครับนะฮะเห็นว่าบางจุดก็แก่ปูนสุกเห็นไหมครับ บางจุดก็แก่ปูนดิบนะฮะบางจุดก็แก่น้ำมันนะครับน้ำมันนี้ลักษณะน่าจะเป็นน้ำมันตั้งอิ๋วนะครับลักษณะสีน้ำตาลไม่ไหม้แบบนี้นะครับ ลักษณะอย่างเงี้ยเป็นลักษณะของพระที่ ถือว่าการคลุกเคล้าของมวลสารต่างๆที่ทำเนี่ย น่าจะคลุกแบบไม่ค่อยไม่ค่อยเข้ากันนะครับ คลุกแบบ ใส่ไปแล้วก็ คลุกไปคลุกมาก็ ก็เอาเลยนะครับคือคงไม่ถึงขนาดว่า ใช้เวลาละเอียดละออในการคลุกกลับไปกลับมาอะไรทำนองนั้นนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่า หลากหลายจริงๆครับเนี่ยลองดูเลยครับว่ามีตรงไหน ที่ ซ้ำกันบ้างไม่มีเลยนะครับนะฮะ หลากหลายมากครับ นะ ดูด้านข้างนะครับ ด้านข้างก็ยังแสดงอาการนั้นเหมือนกันนะครับมีลักษณะรอยตัดนะครับ มีลักษณะรอยตัดแล้วก็มีการเลื่อนของเม็ดทรายหรือว่าผงพุทธคุณนะครับแล้วแต่กรณีนะครับ ด้านข้าง ด้านล่างนะครับด้านล่างก็จะเห็นการเลื่อนของผงพุทธคุณนะฮะก้อนนี้ชัดเจนนะครับ มีการเลื่อนแนวนี้ครับการเลื่อนแนวนี้ฮะเพราะว่ามีแนวเดิมนะฮะแนวเดิมคล้ายๆอยู่แถวๆนี้ นะแล้วก็เลื่อนมานะครับอันนี้ก็เลื่อนมา ในลักษณะขยับขยับขยับมาแนวนี้เฉียงแสดงว่าเฉียงลักษณะนี้นะครับ นะฮะตรงนี้ก็ยังเห็นความหลากหลายนะครับเฉพาะขนาดด้านข้างนะครับด้านข้างก็หลากหลายมากนะครับ ด้านด้านข้างอีกด้านหนึ่งอันนี้ ลักษณะการเลื่อนของเม็ดทรายหรือ มวลสารต่างๆ จะตรงลงมาครับ นะเห็นไหมครับนี่ฮะอันนี้จะเห็นชัดนะฮะถ้าอันนี้เป็นมาตรฐานจะเห็นชัดมากครับตรงลงมาเลยครับ แล้วก็มีลักษณะการงอกของปูนดิบ งอกของปูนสุกงอกของน้ำมันนะครับ หลากหลายอยู่บน รอย รอยตัดด้านข้างเนี่ยครับนะชัดเจนนะฮะ เนี่ยตรงนี้ก็เป็นก้อนน้ำมันนะครับตรงนี้ก็เป็นปูนสุกนะฮะตรงนี้ก็เป็นปูนดิบเห็นไหมฮะ ในด้านข้างยังหลากหลายเลยนะครับ คนทำคง ต้องจินตนาการมากเลยนะครับถ้าคิดจะทำพระเกแบบนี้นะครับ นะ ด้านบนนะครับ มีรอยตัดเลื่อนลงมารอยปลีแยกตามที่ควรจะมีนะครับนี่คืออันนี้รอยตรงนี้นะครับ แล้วก็รอยการเลื่อนของเม็ดทรายเห็นไหมฮะรอยการเลื่อนของมวลสารเลื่อนลงมาเห็นไหมเลื่อนลงมาตรงๆ แล้วก็มีรอยปลีแยกนะมีความหลากหลายอย่างนี้นะครับ พอมองจากด้านบนนะฮะจะเห็นเกล็ดบัวตูมชัดเจนนะครับเกล็ดบัวตูมของพิมพ์ของ พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์เกล็ดบัวตูมนะครับลักษณะเนื้อก็หลากหลายครับ นะ นะมีความพรุนนะฮะมีความเหี่ยว มากมายนะครับทั้งส่วนที่แก่ปูนสุกนะฮะทั้งส่วนที่แก่ปูนดิบนะฮะทั้งส่วนที่แก่ตังอิ๋วนะครับ นะ นะพอมองด้านข้างก็จะเห็นความหลากหลายไปอีกแบบนึงใช่ไหมฮะ นะลักษณะนี้ครับถ้าเห็นปั๊บเนี่ยมั่นใจได้เลยว่าองค์นี้น่าจะแท้ครับ เราก็รีบเอามาส่องดูหลักการสามบวกสองก็ได้นะฮะ หรือหลักการหลักสามเหี่ยว ฉ่ำ นวลก็ได้นะครับ เนี่ยลองดูเลยครับ นะ เหี่ยวไปหมดเลยทั้งองค์ครับลักษณะอย่างนี้เนี่ย ถ้าใครคิดจะทำขึ้นมาก็คงจะเหนื่อยแหละครับถ้าจะทำให้ได้ ขนาดนี้ครับเพราะนั้น ลักษณะนี้เขาเรียกผมจึงเรียกว่า แท้ดูง่ายแหละครับ ดูลักษณะนะฮะดูความพรุนในส่วนที่ปูนปูนสุกเห็นไหมครับ ในส่วนปูนดิบก็มีความแกร่งนะฮะ ในส่วนที่แก่น้ำมันตังยิ้วก็มีความฉ่ำใช่ไหมฮะ หลากหลายงอกมากมายนะครับ นะชัดเจนนะครับเห็นไหมฮะ ผมจึง พิจารณาองค์นี้ว่าเป็นพระแท้ดูง่ายในระดับที่ว่า เนื้อ หลากหลายอยู่ในองค์เดียวกันนะครับถ้าเจอแบบนี้ หยิบได้เลยครับผมว่าโอกาสเกยากมากครับ สวัสดีครับ